สลามอะลัยกุมนะครับหมดไปแล้วล็อตแรกสำหรับหนังสือคู่มือสร้างวินัยสิบกฎทองสร้างวินัยให้กับลูกนะครับตอนนี้เรากำลังผลิตล็อตที่สองนะครับสำหรับพ่อแม่ที่เห็นความสำคัญของการสร้างวินัยให้กับลูกอย่าลืมนะครับว่าลูกที่มีวินัยจะเป็นรากฐานสำคัญที่แข็งแรงจะทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพเหมือนต้นไม้ที่เติบโตด้วยกับรากแก้วที่แข็งแรงชีวิตของเด็กที่มีวินัยที่แข็งแรงก็จะทำให้เด็กคนนั้นสู้กับปัญหาในชีวิตจะทำให้เด็กคนนั้นอดทนกับสิ่งที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตเพราะว่าวินัยก็คือการที่เด็กคนหนึ่งสามารถที่จะฝืนใจทำในเรื่องที่ต้องทำแม้ในวันที่ใจไม่อยากทำได้ซึ่งถ้าเราปลูกฝังหรือติดตั้งเครื่องมือวินัยนี้สำเร็จให้กับลูกมั่นใจได้เลยว่าเมื่อโตขึ้นลูกคุณจะเป็นคนที่มีความแข็งแรงจากข้างในมีวินัยและมีความรับผิดชอบในชีวิตนะครับคุณหมอเปิดตัวหนังสือสำคัญเล่มหนึ่งชื่อหนังสือคู่มือสร้างวินัยด้วยสิบกฎทองสร้างวินัยให้กับลูกเล่มนี้จะช่วยให้คุณมีแนวทางที่ง่ายและได้ผลเพื่อที่จะติดตั้งให้ลูกของคุณมีวินัยและมีความรับผิดชอบในชีวิตตั้งแต่เด็กจนกระทั่งถึงวัยรุ่นและวัยที่โตขึ้นนะครับ